ค่ะ ชื่อ Train นะคะมามาออยู่ที่โคโลราโดค่ะ แต่เพิ่งจะย้ายมาอยู่โคโลราโดได้สองปี อยู่ที่อเมริกามาเจ็ดปีแล้วค่ะ รู้จักพระเจ้าได้ก็คือเมื่อปีที่แล้วค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันทางเฟซ เขามาเที่ยวที่บ้าน แล้วทีนี้ เขาก็พูดถึงเรื่องพระเจ้าค่ะ แล้วเขาก็เล่าว่าเนี่ยพระเจ้าอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เราก็แบบ ไม่มีจริงหรอกพระเจ้าอะไรเงี้ย ขนาดพระเยซูเราก็แบบพระเยซูไม่น่าจะมีจริง แล้วพระเจ้าเนี่ยเราเราคิดว่าไม่มีเลย แล้วแต่งงานมาประมาณสิบสามปี สามีชวนไปโบสถ์ก็แบบไม่อยากไปฉันเป็นพุทธอ่ะฉันไม่อยากไปอะไรเงี้ยค่ะจนเพื่อนคนนี้ค่ะเขามามาที่บ้านแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องพระเจ้า พี่ก็เลยแบบมีจริงเหรอทำไมยูถึงเชื่อพระเจ้ายูเชื่อมาแบบนานหรือยังเขาบอกว่าเขาเชื่อตั้งแต่อายุยี่สิบสองซึ่งตอนนั้นที่คุยกับเขาเขาอายุประมาณสี่สิบเขาเพิ่งแต่งงานได้หกปีเอ๊ะ ฉะนั้นเขาก็ต้องเชื่อพระเจ้าก่อนที่ที่จะมาแต่งงานมันก็แบบมันก็ต้องแปลกอะไรเงี้ยทำไมเขาเชื่อพระเจ้าตั้งแต่อยู่ไทยแต่ถ้าเกิด เชื่อเพราะว่ามีแฟนฝรั่งเราก็พอเข้าใจใช่ไหมคะเขาก็เล่าว่าคุณพ่อเขาเดินได้เพราะว่าพระเจ้าเขาอธิษฐานกับพระเจ้าพี่ก็เลยแบบ จริงเหรอพระเจ้ามีจริงเหรออยากรู้จักพระเจ้าแล้วช่วยอธิษฐานให้หน่อยให้ให้ได้สัมผัสกับพระองค์อยากรู้จักกับพระองค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็อธิษฐานให้คืนนั้น เขาพอดีเขามานอนที่บ้านใช่ไหมคะ พอคืนนั้นก็ไม่ ไม่ได้อะไรแต่ว่าพอคืนถัดมาระหว่างที่นอนอยู่หลับไปประมาณสามทุ่มอะค่ะแล้วมาสะดุ้งตื่นตอนประมาณสี่ทุ่มแต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่าสี่ทุ่มสะดุ้งตื่นเพราะว่ามีแสงจ้ามากเข้ามาในห้องนอนค่ะสมมุติเรานอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตาเราก็ต้องเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราเห็นน่ะเราเห็นพระเยซู เป็นเห็นตั้งแต่ช่วงนี้ค่ะเป็นพระเยซูแต่ว่าพระองค์อยู่ตรงนี้แต่ว่าตาเราแปลกมากเลยค่ะไม่ได้ฝันนะคะแต่เราเห็นว่าพระองค์เห็นเป็นพระองค์อยู่แล้วสักพักอะค่ะพระองค์ก็ยื่นพระหัตถ์ลงมาจับ เขาเขาเรียกว่าอะไรมาจับที่หัวพี่อะค่ะแล้วพี่ก็แบบด้วยความตกใจแบบก็เลยเอามือไปปัดค่ะแล้วทุกอย่างในห้องมันก็มืดไปหมดเลยค่ะแล้วทีนี้ไม่ได้ฝันนะคะพี่ก็เลยเวลานอนเนี่ยเอาโทรศัพท์วางไว้ใต้หมอนพี่ก็เลยไปดึงโทรศัพท์มาแล้วก็เปิดไฟฉายพี่ก็ส่องส่องแล้วก็แบบตะกี้ใครมาจับหัวคือคือไม่ได้นอนไม่ได้หลับนะคะตื่นเช้ามาก็เลยแบบไปหาเรื่อง ภาพยนตร์เกี่ยวกับพระเยซูมาดูพอดูไปแล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งมั้งคะที่ที่พระเยซูไปจับหูทหารที่ทหารโดนโดนมีดอะค่ะแล้วเลือดไหลแล้วพระองค์ก็ไปจับแล้วเลือดก็หยุดไหลแล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้ทำไมพระองค์แสนดีอย่างนี้อะค่ะก็เลยแบบ พระเยซูต้องมีจริงแล้วพระเจ้าต้องมี มีจริงแล้วพี่ก็เลยโทรไปหาเพื่อนคนนั้นที่ชื่อจอยอะค่ะบอกว่าฉันอยากจะรับเชื่อเป็น เป็นคริสเตียนแล้วช่วยมาที่บ้านหน่อยตอนแรกเขาจะนำพี่รับเชื่อทางโทรศัพท์พี่บอกไม่เอาอะอยากรับเชื่อกับเธออยากจับมือนี่ค่ะเขาก็ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งมาขับมาจอดอยู่หน้าบ้านค่ะ แล้วเขาก็ มาที่บ้านใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปรับเชื่อกันชั้นใต้ดิน ระหว่างที่กำลังเขากำลังนำพี่รับเชื่อพี่ก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพระเยซูแค่รู้ว่า เวลาเวลาคนรับเชื่อบางคนเขาก็จะร้อนบางคนก็จะร้องไห้เวลาพระเจ้าแตะอะค่ะ แล้วพี่ก็จับมือกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็อธิษฐานนำพี่รับเชื่อสารสารภาพบาปอะไรเงี้ยก็จับปุ๊บ แล้วพี่ก็นั่งอธิษฐานเงี้ยแล้วพี่ก็ไม่เห็นร้อนเลย <laughs> ไม่เห็นร้องไห้เลยอะอะไรอะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีมีมีมีพี่คนหนึ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาอัดวิดีโอไว้แล้วพอจับจับมืออยู่เขาเราก็เอ๊ะอธิษฐานเสร็จแล้วเหรอเราก็เหลือกตามองเขาเงี้ยเขาก็บอกว่าเทนถ้าเทนนะอยากพูดภาษาอะไรออกมาเทนไม่ต้องฝืนนะให้เทนพูดออกมาเลยพี่ก็ ไม่ได้อยากพูดอะแล้วพี่ก็เลย สักพักอะลิ้นนะคะลิ้นอะอยู่ดีก็พูดภาษาแปลกๆออกมาซึ่งตอนนั้นพี่ตกใจมากแบบเฮ้ยทำไมพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร้องไห้ลั่นบ้านค่ะแล้วลูกสาวที่อยู่ชั้นข้างบนนะคะก็ได้ยินก็แบบมามี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วตัวก็จะหงายจะหงายอย่างเงี้ยแล้วพูดภาษาพระวิญญาณออกมาค่ะ แล้วพอพอพูดภาษาพระวิญญาณได้ตอนนั้นก็แบบภาษาอะไรอ่ะกลัวมากเลยค่ะกลัวมากเอ้ยภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปให้เพื่อนพาไปโบสถ์ ที่เป็นฝรั่งที่แบบเป็นของฝรั่งค่ะไปเจอ pastor คนหนึ่งเป็นเป็นภรรยาของ pastor เขาเดินมาค่ะพี่ก็อยู่อย่างเงี้ยพอภรรยาเขาเดินมาปุ๊บพี่มองหน้าเขาแล้วพี่ก็พูดภาษาพระวิญญาณลั่นโบสถ์เลยค่ะ แล้วแบบควบคุมตัวเองไม่ได้พูดลั่นโบสถ์แล้วภรรยาของ pastor เขาบอกไม่ต้องกลัวนะอันนี้เป็นของประทานตัวเขาเองก็พูดได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบเออ ก็เลยไม่กลัวแล้วอ่ะก็เริ่มพูดเริ่มที่จะพูดนะคะจนมา วันหนึ่งเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยไปอาริโซนาด้วยกันไหมไปหาอาจารย์หมอคนนึงซึ่งแบบถ้าอยู่ไปหาอาจารย์หมอคนนี้นะแล้วอยู่จะกลับมาไม่เหมือนเดิมซึ่งพี่ก็มาไปใช่ไหมคะพอไปปุ๊บ แต่ตอนนั้นน่ะเราแบบเป็นห่วงลูกเรามากเรามีลูกสามคนใช่ไหมคะพี่มีลูกสามคนแล้วแบบใครจะดูลูกนะแบบสามีจะดูลูกได้ไหมเห็นลูกร้องไห้เราขึ้นรถมากับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะกังวลใจแล้วพอทันทีที่อาจารย์หมอเอามือมาวางที่ ที่หัวพี่และอาจารย์หมอก็พูดว่า จงเป็นผู้รับใช้เราแล้วเราจะดูแลลูกๆของเจ้าแล้วซึ่งแบบอาจารย์หมอรู้ได้ยังไงว่าแบบ คือคือตอนนั้นเราก็งงเอ๊ะอาจารย์มารู้ได้ไงว่าเรากังวลเรื่องลูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็เลยแบบล้มลงไปแล้วก็ร้องไห้แล้วทีนี้พอกลับแล้วก็ร้อนที่หัวร้อนไปหมดเลยค่ะแล้วพอกลับไปที่ห้องคืนนั้นก็หัวเราะไม่หยุดแล้วก็พูดภาษาแบบหยุดพูดไม่ได้ค่ะพูดภาษาพระวิญญาณแล้วหยุดพูดไม่ได้พูดทั้งคืน แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบติดตามอาจารย์หมอมาตลอดเลยค่ะอาจารย์หมอไปไหนก็อาจารย์หมอไปไทยก็ไป เวลามีค่ายก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้เลยว่าอาจารย์หมอมีการเจิมสูงมากค่ะก็รักคนอื่นมากขึ้นให้อภัยคนอื่นได้ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนใครมาทำไม่ดีกับเราเงี้ยเราจะแบบ จะแบบอะไม่ใช่อาฆาตแต่แบบไม่ให้อภัยจะโมโหขี้โมโหเงี้ยค่ะแต่พอมาเชื่อพระเจ้ารักคนอื่นมากขึ้นให้อภัยคนได้เกรงกลัวต่อบาปแล้วจะพูดถึงคนอื่นหรือนินทาแบบเราก็คิดว่าเป็นบาปอะไรเงี้ยจะไม่กล้าอะไรเงี้ยค่ะ ครอบครัวคือสามีพี่เขาอธิษฐานให้พี่สิบสามปีแล้วพี่ก็มาละมาเชื่อเนี่ยแหละค่ะเพราะคำอธิษฐานของเขาค่ะ ก็อยากให้เขาเปิดใจรับเชื่อแล้วก็ มาให้เขาให้พระพระเจ้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้เขาค่ะแล้วเขาจะรู้ว่าพระเจ้าแสนดีแค่ไหนพระเจ้าประเสริฐแค่ไหนพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจนะครับผมอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องมากพระองค์ทรงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตแล้วก็เอาความบาปของเราไปเอาคำสาปแช่งไปเอาการลงโทษไปเอาสิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราและมาอยู่บนตัวของพระองค์แล้วพระองค์ก็ยื่นความรอดสิ่งดี ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้พี่น้องอย่างที่พี่น้องได้ยินคำพยานต่างๆว่าพระเจ้าแสนดีอยากเชิญพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากถ้าท่านอยากเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าตามที่ผมจะนำพี่น้องนะครับว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มานั่งบนบัลลังก์ ในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกจะติดตามพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะเชื่อฟังพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่รับลูก เข้ามาใน ครอบครัว ของพระองค์ ลูกอธิษฐาน ด้วยความถ่อมใจ และความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อยากเชิญพี่น้อง มาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับหาโบสถ์ดีๆไปคริสตจักรที่รักพระเยซูสอนพระคัมภีร์ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีผู้ที่รักเราฝึกฝนเราให้เป็นคริสเตียนที่แข็งแรงนะครับ และหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในเมืองของท่านนะครับหรือในประเทศที่ท่านอยู่ขอพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้ารักพี่น้องนะครับ